อ่ะตอนนี้เราก็อยู่ในเกมสร้างอควาเรียมนะฮะ โอ้โห ยังไม่จบกับสวนสัตว์ใช่ไหม ปลาคาบคอย มานี่เลย ปลาคาบคอย อันนี้คือ อ้าว เอา อันนี้คือ ตู้ปลาคาร์ฟนะฮะ ในตู้ปลาคาร์ฟก็แบบนี้เลย ถามว่าเสียงผมเป็นอะไร เป็นไข้ แล้วผมก็เป็นไข้จริง เจ็บก็คอ บอกเลยนะ คลิปนี้อาจจะพูดเบาหน่อยนะ แล้วผมก็ไม่ตั้งซีซั่นด้วย เพราะผมไม่เชื่อว่าอันนี้มันจะเป็นอันนั้นอะไม่เชื่อว่าเป็นซีซั่น2อันนี้นี่ EP 1ดีกว่า เข้าร่วมกลุ่ม แล้วก็จะอะไรสักอย่างจะได้แอ็กซลาโตหรือไม่คุ้มอ่ะไปอ่ะ นี่คือ X นี่คือปลาคราฟมี2ตัว มองดีๆมันมี2ตัวนะโว้ย มาใส่มาได้นะไม่พอ ซึ่ง วะเป็ดมันใช่ปลาหรือ มันไม่ใช่ปลานะเว้ยเป็ดอ่ะ กุ้ง เดี๋ยว นี่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ปลากระบ้าและคาบิบาร่าชัดๆเลยนี่ ปลากุ้งนี่ไม่น่าใช่กุ้งนะมันน่าจะเป็น ปลาไหลมอเล่อะ ช่างตกปลา ทำไมภาษาไทยมัน มานาที ฮะ ผมว่าสองตัวเนี้ยกับเป็ดเนี่ยไม่น่าใช่ปลานะ แอ็กโซโลโตนี้มหากาพย์ต้องใช้ Robux อ่ะ พี่เห็นเนี่ย ไม่ใช่สิมันไม่ต้องใช้ Robux เลยอาจจะ ทุกคนว่าตัวนี้คุ้นๆไหม บอลออูปอบู ชัดเจนเลยบูบมันใหญ่นะเว้ยตัวโคตรใหญ่เลยนะน่ะนะ เอาง่ายๆก็คือถ้ามันมีขึ้น Robux อย่างนี้คือมันต้องใช้ Robux บูบก็ต้องใช้ Robux อะไรวะ ถ้าผมมี Robux ผมจะซื้อบูบเป็นตัวแรกเลยเอาแล้วฮิปโปมันใช่อาจจะ ไม่น่าใช่สวนน้ำละสวนทุกสวนเลยแหละ ไปอันนี้ดีกว่า กระจกกระจก นี่ไงกระจกซื้อมาสัก4 อัน ถังน้ำ ไม่มีจำกัด <laughs> ถังน้ำไม่มีจำกัดอ่ะ โหหินนี้ทิ้งได้ป่าวะโคตรใหญ่เลยอะ ช่างเถอะ แล้วก็ต่อไปตรงนี้ ตรงนี้ด้วย ปิ จากนั้นก็ใส่หญ้าลงไป นี่ ใส่น้ำเข้าไปอีกนิดนึง ไปซื้อน้ำเพิ่มดีกว่า น้ำไม่มีจำกัด ในเกมไมน์คราฟน้ำไม่มีจำกัด เอ้ยมันเล็กไป เอา 1,000 เลย สวนของฉัน เอาสัก700เฮ้ย เย่ เย่ ปลากระพุงคืออะไรวะปลากุ้ง <laughs> เอาปลากระพุงแล้วกันนะ เลือกปลาอะไร หินอันนี้อย่าไปซื้อนะโคตรใหญ่เลย ซื้อยากคุ้ม มันคุ้มนะย่า ซื้อมอสอย่างเงี้ย แต่มอสไม่มีในสต็อก <laughs> ว้าวอะไรเนี่ย ดอกเชอรี่ ดอกเชอรี่ก็บ้าแล้วมันต้นเชอรี่โว้ย เรื่องอันนี้ตู้ปลาของเราก็มี ปลาอยู่ด้วยแล้วไปซื้อปลากระพุงต่อ นี่ไงปลากระพุง นี่ปลากระพุง ไม่มีในสต็อก อันนี้ก็ไม่มีสต็อกมันใช่ปลากระพุงเหรอปลาอันนั้นนี่หว่าปลากระรอก เอามาทำเพื่ออะไร อันนี้มันไม่ใช่ฉลามมันคือ ปลาเปเรย่าปลาปินเลนย่านั่นแหละ มานาทีโห อีก3 นาทีจะ restock พี่ครับพี่ไปไหนอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเราอุตส่าห์เป็นหมอแต่ที่นี่อุตส่าห์มาเที่ยวอควาเรียมที่นี่ไม่เห็นมีอควาเรียมอะไรน่าตื่นเต้นเลยเพื่อนโอ้ กลับไปดีไหมกลับบ้านดีกว่าเสียเวลาชะมัดได้เลยเพื่อน โอ้เขาไม่ชมผมเลย เพราะปลาผมมัน แล้วนี่อะไรวะเนี่ย ขอดูของเพื่อนหน่อยนะ โอ้โห ปลาอะไรวะเนี่ย เต็มไปหมดเลย โอ้ my god ช้างขึ้นก็มีหวัดดีเพื่อน ในนี้ตู้ปลายักษ์ชัดๆเลย ไม่ได้แล้วเราต้องไปตกแต่ง ต้นเชอรี่ราคา 3,000 โอ้โหสบาย หรือเปล่า โอ้ปลากระพง180เหรอ ซื้อมาสัก2ตัวละกัน ฮะไข่กบมันใช่ไข่กบเหรอ ปกติ ปลามันนั้นนะ อ้าวไม่ใช่นี่ว่านี่มันไม่ใช่ปลากระ กง ฮะ เฮ้ย ช่างเถอะ ฮิวงี้นะฮิวชินากฟานากุยา โอ้ ตอนนี้นะคะปลาของผมมันเข้าไปอยู่ในหินละ เฮ้ยจะไปวางเลยตรงนี้นะ แล้วมันลบออกไงอ่ะ ผมยังไม่รู้เลยว่ามันต้องลบออกไงอ่ะ บ้าเอ้ย อ๋อรู้แล้วหยิบมาไง มานี่เลย มานี่ ปลาตัวนี้เหรอ ปลากุ้ง ปลากุ้งก็บ้าแล้วโว้ย นี่ปลากระทุง แล้วผมก็สงสัยว่ามันใช่ปลากระทุงปะนั่นน่ะ นี่แหละ ส่วนต้นเชอรี่โอ้โหมันก็ต้นเชอรี่ไม่ใช่เหรอ โหโคตรใหญ่อ่ะ โคตรใหญ่อ่ะ ใหญ่มาก <laughs> มันติดตรงนี้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยค่อยติดแล้วกันนะ โอเค ไหนดูซิกระจกแบบใหญ่ไม่มีในสต็อก งั้นเอากระจกเล็กเหมือนเดิมแล้วกันเอาล่ะตรงนี้ผมว่าจะเป็นตู้ปลาขนาดเล็กตรงนี้เป็นตู้ปลาขนาดใหญ่ เจ็บ ฮันนะ ฮันนะ เป็นไง เป็นไง เอาต้นเชอรี่ใส่นะมันแปลกมากเลยนะเนี่ยเว้ย ตู้ปลานี้ผมจะทำเป็นตู้ปลาอะไรก็ได้ ซื้อบึงมาหน่อยแล้วกันดูดิบึง บึงก็คือบึงครับผม ปลามันอยู่ในบึงได้ปะวะ ไหนดูดิ โห ปลามันอยู่ในบึงปะวะ ปลามันอยู่ในบึงไม่ได้ แล้วจะซื้อมาทำไมเนี่ยเฮ้ย แล้วมาถอดออกไงวะเออช่างมาเถอะ10 นาทีแล้วเหรอทำไมเร็วจังเนี่ยโอ้ ตู้ปลานี้มีแต่หญ้า ซื้อน้ำเพิ่ม จุบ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  จุบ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  จุบ โห จบ แต่แปลกนะเราอยู่ในน้ำเราทำไม เราอยู่ในน้ำแล้วทำไมมันเราไม่ว่ายน้ำวะ ไม่สมจริงเลย ผมว่าเอาปลาตัวอื่นดีกว่าอย่างเช่นคาปิบาร่า อ้ายไม่ใช่ปลา ปลาทอง ปลาฉลามปลาฉลามก็บ้าละ ผมว่าปลากุ้งน่าจะเป็นแซลมอน ผมเอาปลาทองดีกว่าปลาทองสวย นี่คือปลาฉลามฉลามบานเพาะ อันนี้เป็นตู้ปลาของปลาทองนะกันนะ ปลาฉลาม เดี๋ยว ปลาทองมันตัวนี้เหรอ อันนี้ไม่น่าใช่ปลาทองมันน่าจะเป็นปลาทองยักษ์ ปลาทองมันตัวเล็กกว่านี้นะไม่ใช่ตัวใหญ่ ไปดูตรงนู้นบ้างดีกว่า ไหนดูซิ ไม่เห็นทำตู้ปลาเลยไปละ ไม่คุ้มเลยอ่ะ อันนี้ก็คือ 50,000 นะครับ อยู่ตรงไหน แล้วทองทองข้างหลังนี่คืออะไร อ๋อ ที่ขยายเพิ่มชัวร์ นั่นอะขยายชัวร์ สวัสดีเจ้าปลาทอง นายไม่น่าใช่ปลาทองนะแต่เป็นปลาเพาะ ปลายักษ์ ปลาฉลาม นี่ได้ละ ไม่มีในสต็อก เอานี้ก่อนแล้วกันนะ โคตรแพงเลยไอ้บ้าเอ้ย แพงอิบอาย อากาเซียก็มีเว้ย <laughs> ทำไมเราต้องเดินช้าเวลาถือของวะ เฮ้ย เกมไม่ต้องสมจริงขนาดนั้นก็ได้นะ เวลาเดินช้าเวลาถือของอะ โอเค ผมว่าผมรู้แล้วมันใหญ่ขนาดไหน เอามาวางตรงนี้เลย เจ็บ โอ้โหโคตรใหญ่อะ มอสนี่จะให้ปลาคาร์ฟแล้วกันนะ จึ๊บ จึ๊บ เซต ปลาทอง เพื่อเรียกปลาคาร์ฟว่าปลาทอง บ้าเอ้ย เอ๊ะ ทำไมซื้อไม่ได้ อุ้ยก็จะซื้อได้บ้าโท เสียเวลาชะมัดเลยอ่ะ อันนี้นี่นะมะเขือเทศ มันใช่มะเขือเทศเหรอ เอ็กซ์โลโต นายมีเพื่อนแล้วนะเจ้าปลาทอง นี่ปลาทอง เอาไป ส่วนปลากระพุง อ่ะ ดี ก็จบแล้วล่ะ EP 1 จบ